ณ เวลานี้ Zeekr ก็ได้เปิดตัวสมาชิกใหม่อย่าง 7x หรือ 7x ซึ่งรอบนี้มีถึง 3 รุ่นย่อยเลยทีเดียว มาดูกันว่าแต่ละรุ่นต่างกันตรงไหนบ้าง เริ่มจากรุ่นขับหลังกันก่อน มาดูกันว่าตัว Long Range เพิ่มอะไรจากรุ่น Standard Range กันบ้าง เริ่มกันที่มาตรวัดกันก่อน แน่นอนว่าก็จะมีจอแสดงผลการขับขี่บนกระจก หรือที่เรียกกันว่า Head Up Display นอกจากแสดงผลแบบสีแล้ว ขนาดใหญ่สะใจถึง 36.21 นิ้วอีกด้วย ในช่วงแรกใครที่เห็นแคตตาล็อกก็บอกว่ารุ่นเริ่มต้นมีมาให้ ไม่ใช่ครับ จริงๆแล้วเขาให้เฉพาะรุ่น Long Range ขึ้นไปเท่านั้น แม้แสดงข้อมูลมาตรวัดไม่ครบเมื่อเทียบกับจอของจริง แต่อย่างน้อยข้อมูลพื้นฐานนั้นก็ให้มาไม่มีขาดเช่นกัน ส่วนระบบเสียงแน่นอนว่าตัวเริ่มต้นจะให้เพียงแค่ 10 ลำโพงเท่านั้น ซึ่งก็ถือว่าเยอะแล้วนะ แต่ถ้าเป็นตัวท็อปแล้วก็ลำโพงนั้นจะเพิ่มขึ้นเป็น 21 ตัว และระบบเสียงนั้นจะปรับจูนให้ดีกว่าปกติ เสียงนั้นออกมาโอเคหรือไม่นั้น คุณต้องไปลองฟังเองครับ แม้ว่าเบาะคู่หน้าจะสามารถปรับไฟฟ้าได้ ซึ่งคนขับปรับได้ 14 ทิศทาง ผู้โดยสารปรับได้ 10 ทิศทางพร้อมล็อกความจำ แต่รุ่น Long Range จะผ่อนคลายกว่าด้วย ระบบเป่าลมเย็น รวมไปถึงระบบนวดที่ทำให้การขับขี่นั้นลดความเมื่อยล้าจากรุ่นปกติ เยอะพอดูเลย ถ้าไม่เชื่อลองไปขับทางไกลดูสิครับ อีกทั้งตัวคอพวงมาลัยก็จะสามารถปรับด้วยไฟฟ้า มีข้อดีที่ว่าสามารถเลือกตำแหน่งได้ละเอียดกว่าแบบธรรมดา แต่ต้องแลกมาด้วยเวลาการปรับนั้น มันก็จะช้ากว่าอย่างชัดเจน เรียกได้ว่าได้อย่างเสียอย่างเลยทีเดียว ขุมพลังในรุ่นขับหลังนั้นก็จะมีกำลังเท่ากันครับ 416 แรงม้า แรงบิด 440 นิวตันเมตร แต่รุ่นแบตเล็กก็จะเป็นแบบลิเธียมไอออนฟอสเฟตที่จะมีความจุ 75 กิโลวัตต์ชั่วโมง วิ่งทางไกล 566 กิโลเมตรตามมาตรฐาน NEDC ส่วนแบตใหญ่นั้นจะขยายเป็น 100 กิโลวัตต์ชั่วโมง แถมเปลี่ยนชนิดแบตเป็นนิกเกิลเมทัลไฮไดรด์สามารถวิ่งได้ไกลสุดถึง 730 กิโลเมตรตามมาตรฐาน NEDC นั่นเอง เอาล่ะ หลังจากเทียบกับรุ่นขับ 2 ด้วยกันแล้ว คราวนี้เรามาเทียบกันว่าถ้าเปลี่ยนใจจากรุ่นขับ 2 มาเป็นขับ 4 ในเวอร์ชัน Long Range ด้วยกัน จะได้อะไรมาบ้าง เริ่มกันที่ไฟหน้า แน่นอนว่าก็จะมีแถบสีดำสำหรับการฉายไฟ LED โดยเฉพาะสามารถปรับรูปแบบได้ตามที่เราต้องการ ส่วนรุ่นรองจะไม่มีมาให้ แต่ก็ไม่ได้ใจร้ายถึงขนาดให้ไฟฮาโลเจนมา ก็เป็นแบบ LED นั่นแหละ เพียงแต่ว่าจะไม่มีลูกเล่นสร้างภาพตามที่ต้องการได้แค่นั้นเลย ส่วนล้ออัลลอยแค่เริ่มต้นก็มีขนาด 19 นิ้วที่มีดีไซน์ค่อนข้างสวยงามอยู่แล้ว แต่ถ้าเป็นรุ่นท็อปมาพร้อมกับขนาด 21 นิ้วที่ดูเฉียบล้ำและปราดเปรียวยิ่งกว่า เห็นได้ชัดว่าล้อยิ่งใหญ่ความสปอร์ตนั้นก็เพิ่มขึ้นมาทันตาเห็นเลย พอซูมไปที่ล้อเห็นได้ชัดว่าตัวเบรกนั้นจะมีการเปลี่ยน ไม่ได้มีแค่คาลิเปอร์สีส้มแสบตาเท่านั้น จานเบรกมีการเจาะรูมาให้ ซึ่งแน่นอนว่าเป็นเพราะได้ระบบเบรกของอาเคโบโนะมาช่วย ถ้าไม่เชื่อลองดูของล้อ 19 จะเห็นว่าจานเบรกของล้อ 19 นั้นดูเกลี้ยงเลย เท่ากับว่าการปรับปรุงครั้งนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับงานวิศวกรรมที่ไม่ใช่แค่เบรกก็เป็นได้ อีกออปชันหนึ่งที่ภูมิใจนำเสนอ นั่นก็คือประตูรถสามารถเปิดปิดอัตโนมัติ ซึ่งออปชันนี้ใครที่รู้จักอวตาร 11 ก็คงคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี หลักการง่ายๆครับวิธีการเปิดก็คือกดปุ่มปุ๊บ ประตูก็จะเด้งออกมาปั๊บเลย แน่นอนว่าจะสะดวกกว่าแบบกุญแจอัจฉริยะ แต่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าพอใช้ไปสักพักค่าซ่อมนั้นจะอยู่ที่เท่าไหร่ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ภายในห้องโดยสารสังเกตว่าตัวเบาะนั่งก็จะมาเป็นแบบหนังแนปป้า ซึ่งหนังแบบนี้จะเหนือกว่าหนังธรรมดาตรงที่ผิวสัมผัสนั้นจะเรียบเนียนและมีความนุ่มแบบเห็นได้ชัด ซึ่งถ้าใครไม่มายส่วนนี้แล้วก็อาจจะไม่ใช่ปัญหาแต่อย่างใด แต่ถ้าเกิดชอบความสัมผัสหรูๆแล้วก็อันนี้น่าสนใจไม่น้อยเลยแหละ ส่วนเบาะหลังก็จะได้ม่านบังแดดมาให้ ถ้าชักด้วยมือมันจะธรรมดาไป ก็ต้องมีการสั่งงานด้วยไฟฟ้าหน่อย กดปุ๊บมันจะทำงานโดยอัตโนมัติ ส่วนรุ่นรองเหรอครับ เรียกได้ว่าถ้าเกิดอยากได้ก็ต้องซื้อเพิ่มเอานะครับ เพราะว่าของติดรถมันไม่มีให้ มาดูที่ช่วงล่าง แน่นอนว่าตัวท็อปก็จะมาเป็นแบบถุงลม ซึ่งก็จะมีข้อดีในเรื่องของความนุ่มนวลพร้อมกับออปชั่นตามมาอีกเพียบ ทั้งตัวรถนั้นสามารถปรับสูงต่ำได้ เพราะระบบควบคุมการสั่นสะเทือนและแรงสั่นของตัวรถที่มีข้อดีทั้งในเรื่องการโดยสารและการขับขี่ แต่การซ่อมบำรุงนั้นมันก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะ แน่นอนว่ารุ่นขับ 4 ยังไงก็ต้องแรงขึ้น เพราะว่ามีการติดตั้งมอเตอร์ถึง 2 ตัว ทั้งด้านหน้าและด้านหลังที่มีกำลังรวม 637 แรงม้า แรงบิด 710 นิวตันเมตร แต่ระยะทางนั้นวิ่งได้ไกลน้อยลงครับ 635 กิโลเมตร ตามมาตรฐาน NEDC โดยขุมพลังทุกรุ่นก็จะชาร์จปกติอยู่ที่ 22 กิโลวัตต์ ชาร์จไว 420 กิโลวัตต์นั่นเอง สรุปแล้ว Zeekr 7X จะมีให้เลือกถึง 3 รุ่นย่อย ทั้งรุ่น AWD ที่เป็นตัวขับ 4 รุ่น Long Range ขับหลัง และตัวละครลับที่เพิ่งมาอย่าง Standard Range ขับหลังที่ไม่น่าเชื่อว่ามันจะมาเป็นแบบปุบปับขนาดนี้ ถ้าเกิดใครสนใจรถรุ่นนี้ไปดูได้ที่โชว์รูม Zeekr หรือ Zeekr House ทั้ง 16 สาขา ณ เวลาที่อัดคลิปกันได้เลยสำหรับรุ่นต่อไปที่จะมาเล่าและเนื้อหาเพิ่มเติม เดี๋ยวจะมาคุยกันในภายหลัง